เป็นการโพสต์ข้อความที่ต้องบอกว่าคุกคามของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะเป็นลูกสาวคนสุดท้องของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งเนี่ยนะคะพาดหัวหน้าหนึ่งของไทยรัฐบอกเอาไว้ว่าคาเท่สอบแอร์สาวคุกคามอุ๊งอิ๊งส่วนมติชนก็มีพาดหัวเหมือนกันค่ะบอกว่าขอโทษแอร์ถ้าทำให้โกรธอุ๊งอิ๊งสวนนิ่มนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะปรากฏการณ์แอร์โฮสเตสของสายการบินคาเทแปซิฟิกแอร์เวย์สโพสต์ข้อความระบายในใจระหว่างทำหน้าที่ให้บริการบนเครื่องบินเที่ยวบินกรุงเทพฮ่องกงเมื่อพบว่าผู้โดยสารคนหนึ่งคืออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบุตรสาวคนสุดท้องของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและเกือบจะใช้กาแฟสาดเธอเข้าให้แต่โชคดีที่หักห้ามใจไว้ได้โดยเนื้อหาโพสต์ข้อความนะคะระบุว่าเศษกระดาษแผ่นนี้พวกอาชีพเดียวกับฉันรู้ดีว่ามันคืออะไรดูชื่อผู้โดยสารของฉันวันนี้เที่ยวบินจากกรุงเทพไปฮ่องกงเช้านี้สิตอนที่รู้ว่ามีผู้โดยสารบนถนนหรืออยู่บนเครื่องบินฉันยังเคยคิดว่าถ้ามีพวกมันบนเครื่องก็ต้องไม่มีฉันทำงานบนนั้นนะคะซึ่งแต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยแอร์โฮสเตสสาวคนนี้ก็บอกว่าอย่างน้อยวันนี้ฉันเอาชนะความโกรธความเกลียดอย่างแรงที่มีอยู่
พาดพิงคนอื่น
ไม่ให้มันมามีอำนาจสร้างปัญหาเพิ่มทุกข์ให้ฉันได้แพทองธารวันนี้ไม่โดนฉันเอากาแฟสาดหน้าแต่มันไม่รู้ว่าฉันจะต่อสู้ทำให้พวกมันไม่ได้อยู่บนแผ่นดินไทยอีกต่อไปนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะคะทางส่วนของนางสาวแพทองธารก็ออกมาโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมตอบโต้เช่นเดียวกันนะคะบอกว่าเธอบอกว่าแค่เดินทางไปหาพ่อเพราะคิดถึงและเดินทางไปทำงานเพราะมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบถ้าเคยทำอะไรให้โกรธก็ขอโทษด้วยละกันนะคะไม่คิดเลยว่าจะมีความคิดแบบนี้เพราะเดินทางบ่อยก็เจอแต่แอร์น่ารักน่ารักทั้งนั้นนะคะขณะที่ Facebook ของสายการบินคาเท่ก็โพสต์ข้อความไว้เช่นเดียวกันนะคะบอกว่าทางสายการบินขอเรียนให้ทราบว่าขณะนี้ทางสายการบินกำลังดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังสายการบินขอยืนยันว่าเรามุ่งเน้นการบริการที่ดีที่สุดรวมถึงการเก็บรักษาข้อมูลส่วนตัวของผู้โดยสารเป็นสิ่งที่สายการบินถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในกรณีที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดละเมิดข้อบังคับสายการบินจะดำเนินการต่อบุคคลดังกล่าวตามกฎของบริษัท ทางด้านนายยงยุทธ ลุจินตานนท์นะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดประจำประเทศไทยและพม่าสายการบินคาเทแปซิฟิกแอร์เวย์สนะคะบอกว่า กรณีพนักงานต้อนรับบนเครื่องรายหนึ่งของสายการบินตอนนี้กำลังดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงของเธอว่ามีการกระทำผิดจริงหรือไม่เพราะตามหลักของทุกสายการบินพนักงานต้อนรับบนเครื่องจะต้องเก็บข้อมูลลูกค้าทุกคนไม่ใช้อคติส่วนตัวในการให้บริการลูกค้าและลูกค้าทุกรายจะต้องได้รับการบริการที่เสมอภาคกันหากพบว่าพนักงานคนดังกล่าวมีความผิดจริงก็จะดำเนินการตามระเบียบอย่างเคร่งครัดคาดว่าคงไม่ถึง1สัปดาห์นับจากนี้นะคะก็น่าจะทราบส่วนจะมีการปลดพนักงานคนดังกล่าวหรือเปล่าก็ต้องรอผลตรวจสอบที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ